เฮ้ยนั่นซากเรือนี่หว่า
น้ำอยู่ เออว่ะเอ้ยโอ้เราเกิดตรงซากเรือเลยเหรอแล้วเราจะดำน้ำยังไงอะ
อุ้ย อากาศหมดแล้วเฮ้ย
เราจะดำลงไปยังไงอะเรามีเวลาแค่สี่วิเท่านั้นทุกคน เรามีเวลาแค่สี่วินาทีในการหายใจ โอ้ย กลับก็ <laughs> เฮ้ยต้องเอาต้องมีสองอันนี่
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยกูจะตายแล้ว
เฮ้ยแพนแพนเอ้ยเอ้ย
เออ
โอ้ยเอ้ย
โอ้ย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 
เออเหี้ยแล้ว
เอ้ยเอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้
ไอ้เหี้ยแล้ว
ยอุ้ย
ยอืมอืมอืม
อุ้ยเหลือหนึ่ง
เอาควินมันอยู่ไหนวะ โอ้ยโอ้โห มีเรือนี่ว่ะ
ไอ้เหี้ยกูกูตั้งรอด้านบน
เอ้ยเอ้ย
กูจะตาย
เลยไอ้เหี้ย
เปิดเร็วเข้าของ
แล้ว เอ้ย เพชรเลยฮะ
โอ้ my god แล้วกูอยู่บนบกคนเดียว กูอยู่บนบกคนเดียว
เอาเอาไปหมดแล้วนี่หว่าแย่แล้ว
มันมีมันมีกล่องล่างเปล่า เอ้า
มีศพอันนี้ไม่น่ามีกล่องล่างไอ้เหี้ยตอนนี้
เอา
เทพโพไซดอนอย่าเพิ่งลอกกูตอนนี้
ไอ้ไอ้บบบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรูดรูดรูดให้หมด รูดให้หมด รูดให้หมด รูดมันรูดกูด้วย ไปไหนกันน่ะไอ้เหี้ย
เจ้าสมุทรมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไปเลย
เฮ้ยอะไรวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย ซอมบี้ ซอมบี้กลางทะเล
เฮ้ยผีพลายเหรอโอ้
ไอ้ผีพาย เอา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 
ตีมันตีเออตีเออ นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา sapling ไปกินกัน
เฮ้ยไอ้เหี้ย
หืมเฮ้ยจะตายแล้ว
มันยังยังมันมัน
ไปเลย
ไอ้
ยังตีได้อยู่
ไอ้เหี้ยไปเลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเลยตากูตากูไอแพนไอแพนขับเออเฮ้ยผีพะเลไอ้เหี้ยเดี๋ยว
ไปแล้วก็ไม่อยู่
โอ้โหว่ายว่ายเป็นทีมชาติเล้ย
เอ ยเหี้ยต้องอย่างงี้ดิ เรายังไงเราจะอยู่ฝั่งตรงนั้น หรือว่าเราจะไปที่อื่นก่อน
เฮ้ยไปที่อื่นก็ได้นะเราเราเรือ
ตอนนี้เรือกูแบบว่าเจ้าทะเลแบบว่าเลียตีนไปทีแล้วแบบหายไปเลยเว้ยหายจากเรือแน่นอนเลย
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เราอยู่ใต้เหรอ
สมบัติ
เดี๋ยวเราต้องขึ้นทิศเหนือ เหนืออยู่ไหนวะ เดี๋ยวพระอาทิตย์ ตรงนั้นคือตะวันออกเหรอ
เอ้ากูกดผิดกดถ่ายรูปเฉยเลย
เฮ้ยงั้นเหนือก็ต้องฝั่งนี้ดิเนี่ย ไปฝั่งทาง เนี่ยเนี่ย ฝั่งเนี้ยเนี่ย ใครจะซ้อนกู มึงคิดว่าถ้าเกิดว่าเราเกิดเป็นคนป่าแบบไม่มีความรู้อะไรเลย เราจะทำอะไรได้บ้างวะในสภาพถ้าเกิดว่าเป็นเราเนี่ย
เออเออเหมือนกูเคยได้ยินว่าเราจะได้แค่เดินเดินไปต่อยกับสัตว์อ่ะมีเรื่องกับสัตว์แล้วก็แดกมันนะไอ้เหี้ยไม่ก็โดนมันแดกอยู่อยู่แค่นั้นนะไอ้เหี้ย
แพน
เฮ้ย กูกดถ่ายรูปทีหลุดเลย
เฮ้ยมันอันเอ่อกล้องอันตรายแพนแพนแต่ตอนนี้ตอนนี้อันตรายแล้วเกว้นเราต้องขุดถ้ำแล้วเกว้น
เฮ้ย ทุกอย่าง ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณเนี้ยทางนี้เลย
เฮ้ย
เราไม่มีทัศสักคนเลยเหรอวะ
บ้านผา
เฮ้ยกูตัดไม้อัน
เฮ้ยมีดีวะ
ตัดไม้อัน
เออ
ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้
ไอ้เชี่ยวัวเชี่ยนี่ก็วิ่งอยู่นั่นแหละ
ถ้าวัวมันขวิดมึงป่านนี้ว่ามันจบแล้วเว้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ย
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยเหี้ย
ไว้เลยนางาซากิ
เอามีคนมาคุย มีคนมาช่วยขุดรู
ไอ้เหี้ยแม่งมันมาขุดหลังกูเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไม่ได้
ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
ไม่ได้ เรา
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะ ไม้กูไปไหน กูคาไว้อยู่
หน่วย Demoman
ไม่เข้าเอ้ยอยู่ในตัวกูอยู่ในตัวกูดิ
ไอ้เหี้ยหน่วย Demoman แม่ง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสะดุ้งหมดไอ้เหี้ยขุดขุดอยู่มีเหี้ยอะไรแค่
โอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
สะกิดหลังไอ้เหี้ย
กู กูกำลังคาบทอสเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยพระเจ้ามีจริงไอ้เหี้ยแม่งมันทำเพื่อพระเจ้าเฮ้ยมาอีกแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
อ้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้สินแส
เว้ยเลยเฮ้ยมาอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกี่ตัว
เฮ้ยกูดีเลย
ไอ้เหี้ยคน
ไอ้ไอ้เหี้ยสินแสอย่างเยอะ
ตรงนี้กูบอกเลยพวงจุ้ยกระจอกที่สุดเลยอะ
โอ้หวงจุยแย่มากเลยอะไอ้เหี้ยประตูคาบไปอยู่ใต้น้ำหมดเลย
ไอ้เหี้ยเราไม่มีใครขุดกลับขึ้นมาด้วย
มันขุดไม่ได้ มันจะจมน้ำตายกันหมด
ไอ้เหี้ยไม่กูไม่กูสร้างกันหน่อยเอ้ย
ไอ้ยกูกูปิดกันไอ้ย
แล้วเรา ไอ้เหี้ยเราจะ
กูขุด
ติดประตูยังไง
โอ้ย
เฮ้ยนี่แหละเว้ย
เฮ้ย นี่ติดได้แล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้ประตูสองชั้น
เออเหี้ยใครใครใครเว้ยไอ้เหี้ย
มา
security สองชั้นเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ประตูสองชั้น เอ้ย เราเปิดประตูสองอันสองบานพร้อมกันได้เลยวะ
กู
ไอ้เหี้ยบ้านพี่แบงค์ธนาคารเนี่ยน้อง
ยังไม่มี มีแต่
เราควรจะมี
ยัง
creeper
เราควรจะมีเหล็กไปตัดขนแกะนะ
เอ้ย เรามีเหล็กแล้วนี่ที่บ้านอะ
มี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 เหล็กแล้ว มีเหล็กแล้ว
แล้วเราเจอแกะอยู่อะเจอดงแกะอยู่อะ
คราฟกันไกลดิ คราฟกันไกลเลย
ตามกันไกลไปดิเมื่อกี้เจอดงแกะอยู่นี่ไงมาเสิร์ฟถึงที่เลยไอ้เหี้ย
เอ้า
เอาเหี้ยหนีเลยเหี้ย
เอาโอ้วิ่งเร็วเกินไอ้ฝนตกมันหนาวสินะ
โดดโดดจีเลยเพื่อน
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยไปไหนแล้ว
ทางนี้ทางนี้ไอ้เหี้ยไปไหนแล้ววะนี่นี่นี่
ไอ้เหี้ยกูแกะหาย
นี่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 
โอ้ยมันวิ่งเข้าป่าไปทำไมเล่าวันนี้ได้ห้าอัน
ไอ้เหี้ยอันหนึ่งไอ้เหี้ย
โอเค โอเค ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอเคโอเค
ระวังเจอพล GI ด้วยไอ้เหี้ยแม่งยิง
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยแล้วแกจะมายิงกูเดี๋ยวเหี้ย
ไอ้แพนเป็นไงในบ้านน่ะ สวยยัง
ไม่
เอา
ไอ้ไม่เอาขนแกะมาแม่งขวางไม้กูวะ
เอามึงมึงเรียงมึงเรียงแพลตฟอร์มไม้เออเอา
กูได้แล้ว
เอาเอาเตียงตัวเองก่อนด้วย
ไอ้เหี้ยเตียงเตา
เอาไอ้เหี้ยแล้วไม้แพนไม้ที่มึงไปตัดมามันอยู่ไหนหมด
อยู่ในโต๊ะกู
เอาใส่กล่องสิวะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยของใช้ส่วนรวมดิ มึงได้ยินเสียงไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยแกแกเสียงแกเตือนเลยไอ้เหี้ยอย่าออกมานะมึง
ไอ้เหี้ยสไปเดอร์แมนน่ะไอ้เหี้ยปีเตอร์ปาร์เกอร์
ปีเตอร์ ปีเตอร์รอมึงอยู่
ปีเตอร์พาร์เกอร์เขารอมึงอยู่เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเข้าประตูแรกมาได้แล้วใครโดนกูก็ปิดประตูสองขังมันไว้ข้างใน <laughs> โดนก็โดนอยู่ในนั้น
ไอ้ airlock
<laughs> โดน airlock ไง อันนี้มึงเอาอันนี้ไปกินก่อนก็ได้ปะ
เออกูมีเด็กอะโอ้โหไอ้เหี้ยกูกูเกลือจากกาชาแล้วกูยังต้องมาเกลือจากความหิวตัวเองอีกนะไม่แดกเราไม่เป็นไรเลยวะ
สตูน่าสงสัย อะกูนอนเตียงในดีกว่า
เฮ้ยทำไมมึงนอนตัวมันสั่นอย่างนั้นนะ
ไอ้กู
เฮ้ยแฟนมาดูดิแฟน
ไอ้เหี้ย คัน
แฟนมาดู
อะไรวะ
มันเป็นเหี้ยอะไรวะ
ไอ้ไอ้มันมันจะเห็น มันจะเห็นเพื่อนสั่น
เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเลยวะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูนอนให้ดูเอานอนไม่ได้
เอ้า มันนอนไม่ได้แล้ว ก็กูเช้า กูนอนยันเช้าเลยอะ
ไอ้เหี้ยนอนยาวๆเลยเว้ยเออฟังอาทิตย์ขึ้นมาดิอุ้ย
ไอ้เหี้ยมันเช้าพอดี
โอ้ยเฮ้ย GI ว่า
เฮ้ย อะไรอะพลจีไอเหรอ ไหนวะ
ไม่ใช่มันจีไอเหี้ยไม่งเป็นลูกธนูเลย
ไอ้เหี้ย sniper เหรอเจอ
อุ้ยไอ้เหี้ย
sniper เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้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 
เฮ้ยกู craft ดาบไม่ได้วะเอ้ามัน andesite นี่หว่า
อ้าว
ไม่ใช่หินนี่
กูจะ craft ดาบ
แฟน
andesite เฉย
ระวังนะปีเตอร์ปาร์เกอร์มัน aggressive
เฮ้ยปีเตอร์อ้อปีเตอร์ เดี๋ยวเขา
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เปิดไอ้นี่เปล่า
ไอ้เหี้ย
เปิด instant respawn ได้เปล่า เฮ้ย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 
โอ้โอ้
อ๋ออ๋อมันอยู่ในมันอยู่ในรู
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห โอ้โหเหี้ยเหี้ยแล้วเนี่ย
โอ้ โอ้โหมันอยู่
โอเค
อ๋อกูรู้แล้วปธนูปริศนามาจากตรงไหนไอ้เหี้ยธนูพระราชทานมาอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
Nether portal ใต้น้ำ
ruin portal ใต้น้ำเอ้ยแต่เราใช้ไอ้นี่แมกมาหายใจได้นะ
เฮ้ย
แต่ว่าอย่าเผลอกดยืนธรรมดา เด็ดขาด กูกำลังคิดอยู่ว่าเราจะเปิดเราจะเปิดไอ้นี่
พุ่งขึ้นพุ่งลงอ่ะ
instant death แบบ instant respawn ได้เปล่าแบบว่า ตายแล้วก็ลืมตากระพริบตาขึ้นมาอีกทีอยู่บนเตียง
แบบแปกโอ้แปกโอ้โอ้
เออ
โอ้โอ
กระพริบ้ตาขึ้นมาอีกทีอยู่บนเตียง เฮ้ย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 
อะไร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 
Demoman สามตัว
ไหนวะ
อยู่ตรงถ้ำ
มึงบอกด้วยทิศไหน
ตรงถ้ำด้านนะตรงนี้ตรงนี้ ไหนวะ นี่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 ทำนี่ทำนี่แผน
ถ้ำเหรอ
โอ้ยเหี้ยนรกเหี้ยอะไรนะ
เฮ้ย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 อย่ามานะเว้ย
เยี่ยความเร็วสูง
ไอ้ยมันมาไม่ได้
เออ มันขึ้นไม่ได้ ใช่เหรอ
เฮ้ยกูสามารถ
เออ ขึ้นไม่ได้ใช่
แล้ว
เอ่อต่อต่อชนตรงนี้ได้
แล้วตรงเนี้ย มันในนั่นได้ไหมวะ
เฮ้ย
โอ้ย โอ้โห
ไอ้เหี้ยแม่ง
บอม
ลงไปบอมบเดียโรคอโคเดียโรใส่เลย
เหี้ย โอ้ยมันรูอะไรวะเนี่ย
ระวังนะไอ้เหี้ยระวังหล่นลงไปแล้วเจอญาตินะ
อะ
กลับทางเดิมดีกว่า ว่าแต่ทางเดินที่ว่า อ้าว เฮ้ยทำไมกูได้ยินเสียงซอมบี้
เฮ้ยซอมบี้เออซอมบี้ถอยไปเออโอ้โอ้โอ้
เอาเหี้ย
อ้าว เอาอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ด้านบนไอ้เหี้ยเหี้ยเลยเนี่ย
เอ้ย
เอ้ยซอมบี้
อ้าวโอ้โอ้ยอุ้ยโอเคที่ซอมบี้วิลเลจเจอร์
กูกูกูหยิบดาบไม่ทันเลยอะ
มันใช้ combo แบบ รัว combo ใส่มึงอะเฮียสี่สิบฮิตในรอบในวิเดียวไอ้เหี้ย
หมูกรอบ
เอ้ย
เฮ้ย poisonous potato
กินไหมล่ะ
suspicious stew
มึงกินไปก็นั่นแหละ มึงปรึ๊ดไอ้เหี้ย
เฮ้ย แล้วสมบัติไปเจอมายังวะ
สมบัติยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ออนวะ
ทำไมเราได้แต่ potato คิดไว้เหี้ย
ไอ้เหี้ยในกล่องแม่งมีแต่ของเน่าอ่ะมึงเอาอะไรมากวะ
กูลองไปสำรวจดูดิมันจะมีกล่องไหมวะ
มีมีมันต้องมีมันมีทุกครั้งแพนอย่าเพิ่งดำแพน
เฮ้ยเฮ้ยลืมลืมลืม
ว่ายว่ายไอ้นี่ก่อน หากล่องก่อนเราเราว่ายเราอยู่เหนือน้ำแล้วหากล่องก่อนก็ได้
ไม่เห็นอะ
เฮ้ยเอาเอาบล็อกทองก่อนเนี่ย
กูไม่มีที่ขุดเหล็กอะ
กูมีกูมีกูขุดเยอะอ่ะอ่ะอ่ะอย่าดูดกู
เฮ้ยเฮ้ยบล็อกบล็อกเอ้ยไม่ใช่ดิอะไรวะ กูเป็นหมาเลยโอ้โอ้โอ้
เอ้ย
เฮ้ยเชสเจอเจอเชส
ไหนกล่องอยู่ไหนเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยลงลงตรงนี้สิแพนลงตรงแมกมาดิแพนมาแมกมามาตรงแมกมาแพนแพนแพนมาตรงแมกมาแพน
ไม่เป็นไรเพื่อน เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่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 
หายใจหายใจเออ
ได้ได้ได้เจอบุได้เจอบุ
ได้หมดปะได้หมดปะ
อะได้หมดดิ
เอาเอาหมดแล้วนะ
ได้ golden chest ไอ้ golden chest plate
โอเคได้
protection IV มันเท่าไหร่วะ
สี่
เอาเอาไปกัน
เฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นมันไอ้นี่นครใต้น้ำแพนไม่ใช่ไม่ใช่ ancient นะ
ฮะ
มันคือไอ้เนี่ยตรงนั้นอะมึงเห็นปะ ruin อะ ruin อะ
เห็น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 
ancient ruin อะเฮ้ยเราไม่มี copper กับขนไก่นี่หว่าเอ้ยเรามีขนไก่แหละ
เฮ้ยกับกับตันขับดิ
เอาเอาเอานั่งสิเออเอาเอาเรือกู
โอ้ยเฮ้ยเรือโดนดูดิ
เอามันดูดเรือกูระวังนะผีพรายแถวนี้ดุนะ
เนี่ยนะพวกกู ถือดาบกันแล้ว
เนี่ย ocean ruin
มีกล่องวะ
อ่า เปิดเปิดปุ๊บ
โอ้ยโอ้ย
นั่งกดนั่ง เออ
กดกดแล้วกดแล้วก็กูเปิดกล่องโอ้ยกูเปิดกล่องไม่ได้เลยอะ
เอ้ย เดี๋ยวกูขุดขุดด้านบนให้ เออ เนี่ย แล้วก็ค่อยกดเปิดกล่องจากด้านบนไง เฮ้ยเหี้ย
กล่องอยู่นั่นอะ
เจอความฉลาดของกู โอ้ย เดี๋ยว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 
โอ้ยโอ้ยเอ้ยมึงยังจะดูดกูอีกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเตรียมพร้อม เอาสาหร่ายออกมากันเลย เฮ้ย รุดรุดรุด
เฮ้ย
เร็วเข้า เออ ได้แล้วหมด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  มีแต่ของกากๆไอ้เหี้ย
เหลือหนึ่งมึงตบคือกูกลับบ้านเลยอะ
ตบปุ๊บมึงกลับบ้านเลยเหรอ
เออมึงลองตบกูดิ
กลับมาแล้วไอ้เหี้ย
เนี่ยกูดำน้ำดูปะการังอะ
เป็นยังไงล่ะ ตบทีเดียวกูกลับจริง
เดี๋ยวนะไอ้เหี้ย Buried Treasure แบบนี้อันเดียวกันไหมเนี่ย
สาม เออ
อันนี้ โอ้ยเหี้ยอันเดียวกันเป๊ะเลย เนี่ยเราก็แบ่งกันดูไง เราไปทิศเหนือ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคนเขียน แผนที่ลอกกันบ้านเพื่อนนี่หว่าไอ้เหี้ย
North East เฮ้ยอะไรอ่ะไอ้ปูนี่หว่า
เอาปูไอ้ปูที่มันแพ้โหวตไปนี่หว่า
ฮะเออวะ
มันเป็นปูที่แพ้โหวตไปไง
เสียงอะไรวะ
กูใส่กูกูโยนให้มึงไปแล้วอันหนึ่ง
เฮ้ย ดักดักดักซอมบี้
เอ้ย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 อื้อหือ
ซอมบี้อาหรับ
Arabian Arabian Night อืมเป็นไงล่ะ
เฮ้ย อืม กูจะตายแล้ว <laughs> เอาเฮ้ยอ่ามึง craft ก่อน This is a crafting table
ฉัน ใช่ <laughs> This is the crafting table
ไอ้ยมึงมาดูดิ เวลานอนมันบั๊กแบบที่มึงเป็นไหมไอ้ที่ตัวสั่นน่ะ
เป็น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 กูเคยเล่นอันนี้กับ
อ๋อ
แฟนกูแล้ว เนี่ยมึงก็สั่นเนี่ย มันเอาไว้
ตายซะเผ่าพันธุ์มึง
เอาไว้โจมตีไกลได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยากได้ KFC เอ้ยซอมบี้ซอมบี้
โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ซอมบี้บุก
น่าจะมี mod ตอนตายแล้วตัวแตกบน Roblox นะ
อู้
เราไปเราไปล่าสมบัติกันดีกว่าทุกคน
โหมัน
เฮ้ย เรามีเรือสามลำพอดีเลยป่ะ โอ้ยเฮียช้างไม่โหลดเดี๋ยวมันนึง ไอ้เหี้ยช้างไม่โหลด
ช้างไม่โหลด
ไอ้เหี้ยกูอยู่ขอบ map เลยตอนเนี้ย
เฮ้ย กูไม่เห็นอะไรข้างล่างเลยอะ
เอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรนะ อันนี้เส้น red line เหรอหรือเหี้ยอะไร
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวลองผ่านไปดู เอ้ยเหี้ยกูหายตัว
เอ้าเหี้ยหายไปเลยเหี้ย
หาย
เอาโดน delete เอ้ย
เฮ้ย
ไอ้น้อง
ไอ้เหี้ยมันมันเขาจำกัด map เราแค่นี้เหรอ
เฮ้ย
เอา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 เรือชน
เอาเอาโอ้ยเรือล่ม
เอ้ยโอ้โห มันไล่เรากลับบ้านอย่างงี้เหรอ มันไล่เรากลับบ้านเพราะว่า chunk ไม่โหลดเหรอ
เฮ้ย การอ่าการประจำไปจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรีอาจอาจจะต้อง
โอ้ยพบอะไรทั้งนั้น
re เซิร์ฟนะเพราะมัน
โอ้โห นอนกลางเอ้ยเอ้ยตัวตัว
เฮ้ยเหี้ยทำไมมันสั่นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ตัวสั่นฝันร้าย
ทุกคนแม่งสั่นหมดเลยอะตอนเนี้ย
ฝันร้าย
ร้ายกูอยากจะอากิอัสึเมะแต่แม่งยังเป็นอย่างนั้นอยู่อะมึงดูดิ ดูจากตรงนี้ยังเห็นเลยเนี่ย
แล้วมาไม่เอาเรือมาวะ
ไม่เป็นไรเราเราเนี่ยเรามาทางนี้
ไอ้เหี้ยแล้วเราไม่ใช่เรือไอ้เหี้ย
เรามาทางพื้นเลย
มันมันมันอยู่ข้างหน้าแล้ว มันอยู่ข้างหน้าเราแล้ว
เอ้ย เราใกล้ถึงแล้ว เอ้ยมาแล้ว ให้เป็นแรงงานช่วยกันขุดไอ้เหี้ยเฮ้ยถึงแล้ว
เฮ้ย ถึงแล้วจะถึงแล้ว
กากบาท
เอาล่ะ เราต้องมาเดาแล้วมันอยู่ตรงนี้แต่มันตรงนี้ตรงไหน
อ่านี่ตรงนี้ไงขุดเลยเว้น
ขุดเลย
เอาพลั่วไปอันหนึ่ง
เฮ้ยไปเลยวะ
เราจะใช้แรงงานขุด
โอ้โหสายเจอแล้ว
เอ้ย เจอแล้ว
โอ้ยเหี้ยพวกกู
เจอแล้ว
โอ้ย
คนงานทราย
โอ้โห
TNT สามอัน
โอ้โหเฮ้ยระเบิด
TNT นี่มึงระวังนะไอ้เฮียมันจะมึงจุดแล้วมันบึ้มเลยนะเว้ยนี่กูทิ้งกูทิ้งแผนที่ไว้ในนี้ไอ้เหี้ย
หมุยหมู่บ้าน
เฮ้ย
ไหน
หมู่บ้าน
เหี้ยไปดิ
เฮ้ย
หมู่บ้านวิลเลจ
หมู่บ้านเหรอ ใช่ไหมทำภาพไม่โหลดไอเวเลย
ใช่หมู่บ้าน ทำไมมันมันใช่หมู่บ้านหรือเปล่าวะนะ
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้เหี้ยมีใครไอ้เหี้ยเจ้าหมู่บ้านกูตายเหรอไอ้เหี้ยทำไมมันตั้งงานอยู่อย่างนั้นวะ
เออเฮียมันมีเมนเผาศพวะ
หมู่บ้านจริงไหมเนี่ยทำไมมัน
ทำไมมัน
ไอ้เหี้ย
มี
มีเมนเผา
กูกลัว
crucifix ด้วย
ศพ
ไอ้เหี้ยกูกลัวมันจับกูไปหลอกขายจังเลยไอ้เหี้ย
มันคือโบสถ์อ่ะเฮ้ย
ไม่ไม่มีใคร
โอ้ยประภาคาร
ไอ้เหี้ยไม่มีใครอยู่ในบ้านกูนะครับ
ประภาคาร เอ้ยเอ้ยมีคนอยู่ มีคนอยู่มีคนอยู่
crucifix เอ้ยนี่นี่ safe house อ่ะ เอาไว้ไล่ผีเนี่ย
เฮ้ย มี fisherman คนนึงเนี่ยอยู่เนี่ย
โอ้ยปนปนเอ้ย
เฮ้ยมี
สมสมบัติไหม
อย่าไปตี
เฮ้ยเชี่ย
เอ้ย
เราทำเครื่อง เราทำเครื่องเส้นใยได้แล้วปั๊มอยู่เราไอ้นะ
มึง
ไอ้นนท์
ฮะ
กูได้สมบัติมาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ
อันเดียวกันเลยอะ
อันเดียวกันเลยเอาทิ้งไว้ดิ
เฮ้ย ใช่เหรอวะ
ใช่เหรอไหนไหนดูดิเอาเอาเอามาให้กูดู
ใช่ไหม เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอเอาเอามาดิเอามาดิ
ไม่ใช่อ่ะกับกับตันกับตันเอาไว้กับตันเอาไว้
อ่าให้กับตันดูให้กับตันดูเอ้ยคนละอันนี่
เฮ้ยกู
ตรงนั้นคือสมบัติที่หนึ่ง ตรงนี้คือสมบัติที่สอง อย่าไปเถอตีมันนะเขามีเขาเขามีสวารอกตัวเบลเลอร์เลยนะเฮียคือดาร่า
รุ่นนี้น่าจะปลอดภัยไอ้เหี้ยโอ้ยมัน
รุ่นนี้แม่งแบบว่าน่าจะน่าจะ up speed เต็มอ่ะเอ้ยโอ้โหของกินวิน
เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ
อ๋อเสียงมันกลเสียงมันกล
villager หลับพี่
อ๋อไอ้เหี้ยแม่งกูนึกว่าตัวเหี้ยโอ้มึงนอนกลนได้เหี้ยมากเลย
เฮ้ยมึงดูถังข้างล่างดิ
เฮ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยอาหารข้าวปลาอาหาร
คนเหี้ยเสียงมันน่ากลัวเหี้ยเสียงไม่งน่ากลัวที่หายไอ้เหี้ย
เอาเอ้ย กูไปเอา lantern เขามา
ไอ้เหี้ยมึงเลิกกลได้ไหมกูกลัวไอ้เหี้ย
สอง สาม
ไอ้เหี้ย
แป๊บนึงนะ
เฮ้ยผีพาย
กูจะจับแมวไว้น่ะ แมวแมวแมว
ผีพาย
แมว
ผีพาย ไอสัตว์
เอ้ยได้แมวแล้ว กูได้แมว
ผีพาย
กินได้ไหม
กูจะ
ฮะ
กูได้แมวแล้ว
โอ๊ย
นี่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 
ไอไอผีพาย
ใคร
เออ
ใครใครจะเอาแมวไหมกูมีปลาเพียบเลยอะ
ก่อนจะเอาแมวเอามาขุดตรงนี้ก่อนเนี่ย
คนไหนคนไหน
เนี่ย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 มันมี building stand เนี่ย
เอ้ยเอ้ยขุดได้ไหมวะ
เฮ้ยหิวหิวหิว
เอ้ยขุดได้โอเคเฮ้ยกางเกง Curse of Vanishing
อืม ตกก็หายเลย
Suspicious to
เฮ้ย มี spawn เหรอ นั่น spawn ปะเนี่ย
เอาเอาเอาเฮ้ย
อ้าว
ตื่นตื่นนี่
เฮ้ย เราไป
คนเหมือนสาหร่ายอะไอ้เหี้ย
เออ เอา เอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิง
ถึงฝากไว้เอา
กูเริ่มสงสัยแล้วอันไหนเสียง villager ไหนเสียงซอมบี้ ก่อนขุดสมบัติกูขุดเป็นทรงนี้ก่อนไอ้เหี้ย
เหี้ยน่ากลัวที่หาย
เฮ้ยซีซ่า
ทุกคนตามกัปตันมาเฮ้ยเฮีย
ไปไปไป
sniper อ้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย GI
เฮ้ย sniper sniper กันให้
เฮ้ยสเฮ้ย sniper elite
เออมันยิงแมว
เฮ้ยแมวกูเฮ้ยมึงมึงทำแมวกูเหรอมึง
ตีมันตีมันฆ่ามัน
เอาเกมเกมแหลกเลย
เอ้ ยเฮ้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 ยติดพิษติดพิษ โอ้โห
เฮ้ยเรามี TNT ไม่ใช่เหรอ
นั่นสิ แต่เราจะจุด เรามีอะไรจุดอ่ะ
เออเราไม่มีกรวดปะไม่มีฟิน
เอ้ย เจอแล้ว เอ้ย ไม่ใช่เฮียดินไอสัตว์
ไอ้เหี้ย
หลอกกู เฮ้ยเฮียหายากจังวะมึงเนี่ย รู้สึกว่ามันจะ เออ เจอละ
ไหน
นี่
เนี่ย
โอ้ย เอามาแล้ว
กิน
มาแล้วแพนนี่ โอ้ยเอา
เฮ้ยผมกินผมกินเห็นฟักทอง ได้นั่นไหมได้สมบัติไหม
ได้มาแล้วได้มาแล้ว
โอ้โหคุณ <laughs> อยู่ข้างหลังตั้งนาน
รัวแม่งแบบรัวอย่างยั่วไปอะเฮ้ย
เอ้ยอะไรวะเฮ้ย
ได้ยินเสียงวืดเลย
มี มีคน teleportation
เราอย่าไปหาเรื่องเขาพออย่าอย่าไปมองหน้าหาพ่อเขาพอขอดูหน้าพี่หน่อย
กูกิน
หน้าพี่อาจจะมีพ่อผมอยู่ก็ได้นะเนี่ยก็เลยแบบมองหน้าหาพ่อไงแล้วก็
แล้วก็แล้วก็แตก
ไอ้เหี้ยตรงนั้นอะไรนะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นเมืองเมืองยูโทเปียเหรอไอ้เหี้ย
เฮ้ย เกาะลอยฟ้า จะตอกเลย
โหระหว่างทางไก่เอ้ย มึงคิดว่ามึงหลบได้เหรอ
เนียน
มึงคิดว่ามึงหลบใต้ใต้บล็อกเดียวแล้วมันจะเนียนอย่างนั้นเหรอ
เอ้ย โอ้โห
อื
เส้นทาง
ไอ้ยูโทเปีย
ม
สู่
พี่แล้ว
เฮ้ย เราน่าจะมาทำบ้านตรงนี้ไว้อะ
เฮ้ย ลาวาว่ะ
อย่าไปโดนเชียวนะลาวาไอ้เหี้ยกูชุกบอกเลย
ลาวาอยู่ตรงโน้น กูกูลงกูลงแล้วคือโดนของแบบของจริงอ่ะ
มันจะแบบ
แบบโดนสูบลงไปเลยอ่ะ
แถวนี้มีผึ้งเยอะจังรังผึ้งอยู่ไหนวะ
โหไม่ เฮ้ย เราเราเราทิ้งบ้านทิ้งเมืองแล้ว
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตอนตายเดี๋ยวเราก็กลับบ้านอยู่ดีไม่ต้องห่วงไอ้เหี้ย
มีอยู่สองอย่างกลับเรียงคนหรือกลับพร้อมกันระเบิดเลย
เออ เนี่ยมึงลงมึงเห็นถ้ำมืดๆตรงนั้นไหมไอ้เหี้ยนั่นแหละมึงลงตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวได้กลับบ้านชัวร์ๆเชื่อกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
G I G I
เฮ้ย เฮ้ย
ตีมันตีมันแพนเราต้องไปตีเราต้องตีมัน ให้กวินเป็นแทงค์เฮ้ยชาร์จ creeper ข้างหน้ามึงเห็นไหมน่ะ
Creeper มา creeper
ฮะ
เอ้ยอ้าวเฮ้ย มัน มันไม่นั่นแล้ว มันไม่วิ่งเร็วอะ
เอามัน
เฮ้ย ดีว่ะ
เหี้ยอะไรมันห่วงกูวะ
ทิกหาย
อ้าวที่ขายเอาที่ขายเหรอเนี่ยอ้าวอ่ะอ่ะฮะ
โอ้